ลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วทำให้เกิดความเสียหาย แก่เศรษฐกิจความมั่นคงของประเทศไทย และตัดต่อหรือนำข้อมูลบางส่วนลงไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาร้องให้ปอทดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย โดยเฉพาะพรบคอมพิวเตอร์กับสาวจีนคนนี้ และเป็นตัวอย่างอีกต่อไปว่า คนจีนหรือใครก็ตามที่อยู่ต่างประเทศ แล้วจะมาทำคอนเทนต์หรือมาทำอะไรก็ตามเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ผมถามว่ากรณีสาวจีนคนนี้ทำคอนเทนต์แบบนี้ เขาก็ได้ในเรื่องของรายรับจากเขาที่จะเข้ากระเป๋าเขา แต่ผมถามกลับว่าประเทศไทยจะเสียหายเท่าไหร่ครับ
นายสนธิญาสวัสดีเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปอทเพื่อแจ้งความเอาผิดสาวจีนไลฟ์สดด่าซอยนานาทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายเพราะมีการนำคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลวันนี้จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับสาวจีนในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อความบางตอนบอกว่าคนมาที่นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนดีและเผยแพร่ออกไปทั่วทั้งประเทศเป็นระบบสาธารณะที่เข้าถึงทั่วโลกสร้างความเข้าใจผิดหลอกลวงเสียหายกับประเทศไทย
ผู้หญิงคนนี้เท่าที่ผมมีข้อมูลมีคนแจ้งมาที่ผมว่าขายพระเครื่องหรือทำอะไรอยู่พวกนี้ครับจะอยู่ประมาณนั้น แต่ขณะนี้ถ้าทางตำรวจเข้าใจว่ายังอยู่ประเทศไทย วันนี้ผมจึงมาร้องก่อน
พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองวันนี้ได้เชิญนางสาวหวางจือยูสัญชาติจีนมาพบโดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นคนทำคลิปจริงไม่ได้มีเจตนาให้เกิดความเสียหายกับประเทศไทยเพียงแต่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้คนต่างชาติรู้ว่าสถานที่ไหนผู้หญิงไปคนเดียวควรจะระมัดระวังตัวจากการตรวจสอบพฤติกรรมของนางสาวหวางพบว่ามีการไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ซึ่งเข้าข่ายการทำงานของคนต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นความผิดทางพรกบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตโดยพนักงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้แจ้งข้อหาให้กับนางหวางเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต